สายลมแห่งบุพเพ กลางหุบเขาเขียวขจีของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อบัวชมพู เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ยึดมั่นในหลักธรรมะ พ่อแม่ของเธอสอนให้รู้จักบุญกรรมและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แม้ไม่ได้ร่ำรวย แต่เธอมีจิตใจงดงาม ชอบช่วยเหลือผู้คน และเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมาจากเหตุและผลของกรรม ทุกเช้าบัวชมพูมักตื่นขึ้นมากราบพระ และออกจากบ้านเพื่อไปทำบุญที่วัด เธอเป็นที่รักของชาวบ้านเพราะเป็นคนอ่อนโยน พูดจาสุภาพและมีเมตตา วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินขึ้นไปถวายอาหารพระที่วัดซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขา ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับมืดครึ้ม ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน และไม่นานนัก ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก บัวชมพูมองไปรอบๆพยายามหาที่หลบฝน เธอรีบวิ่งไปที่ต้นไทรใหญ่ริมทาง และพบชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังพยายามซ่อมจักรยานของเขาอยู่ใต้ร่มไม้ ขอโทษนะคะ พี่จะไปไหนเหรอคะ บัวชมพูเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาอ่อนโยนและมีรอยยิ้มที่เป็นมิตร ผมจะไปวัดครับแต่จักรยานล้อรั่วกลางทาง ถ้าอย่างนั้นเดินไปพร้อมกันไหมคะ อีกไม่ไกลก็ถึงวัดแล้ว ชายหนุ่มยิ้มและตอบรับ เขาแนะนำตัวเองว่า กวิน เป็นคนกรุงเทพที่เดินทางมาที่นี่เพื่อมาปฏิบัติธรรม เขาเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง ดูสะอาดสะอ้าน และมีท่าทางของคนที่มีการศึกษา แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความสงบอย่างคนที่ผ่านเรื่องราวในชีวิตมามาก เมื่อไปถึงวัด บัวชมพูช่วยพาเขาไปหาพระอาจารย์เพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม กวินรู้สึกขอบคุณในน้ำใจของเธอ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น สายใยแห่งศรัทธา บัวชมพูและกวินเริ่มพบกันบ่อยขึ้น เพราะเธอมักมาวัดเป็นประจำ ขณะที่กวินก็เข้าพักอยู่ที่กุฏิรับรองของผู้ปฏิบัติธรรม บางครั้งหลังจากฟังเทศน์เสร็จ พวกเขาก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับธรรมะ บัวคิดว่าบุพเพสันนิวาสมีจริงไหม กวินถามขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังนั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน บัวชมพูยิ้มก่อนจะตอบ บัวเชื่อว่าคนที่ได้พบกัน ล้วนต้องเคยมีกรรมเกี่ยวเนื่องกันมาก่อนค่ะ จะเป็นบุพเพแบบดีหรือร้าย ขึ้นอยู่กับว่าในอดีตเราเคยทำกรรมร่วมกันแบบไหน กวินพยักหน้าเห็นด้วย ผมเองก็เชื่อแบบนั้นนะการที่ผมได้มาที่นี่ และได้พบคุณ มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้ว บัวชมพูได้แต่ยิ้ม แต่หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทางแยกแห่งโชคชะตา ไม่นานนัก ข่าวการเดินทางกลับของกวินก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านบัวชมพูรู้สึกใจหาย แต่เธอก็พยายามทำใจ เพราะเธอเข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นอนิจจัง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป พี่กวินจะกลับแล้วเหรอคะ เธอถามเบาๆในเย็นวันหนึ่ง กวินมองเธอด้วยแววตาสับสน ครับผมมีงานที่ต้องสะสางที่กรุงเทพ แต่ผมไม่ได้อยากกลับเลย ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมค่ะ ถ้าบุญของเรายังต่อกันอยู่ เราคงได้พบกันอีก บัวชมพูพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน กวินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะรวบรวมความกล้าและพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ บัวชมพู ถ้าผมกลับมาที่นี่อีกครั้ง ไม่ใช่แค่เพื่อปฏิบัติธรรม แต่เพื่อขอใช้ชีวิตร่วมกับคุณคุณจะรอผมไหม บัวชมพูรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นกว่าเดิม เธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครถามเธอแบบนี้มาก่อน แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าเธอเองก็มีความรู้สึกดีๆให้กับกวิน ถ้าพี่กวินเดินบนเส้นทางแห่งธรรมเสมอมา บัวก็เชื่อว่าเราจะได้พบกันอีกค่ะ กวินยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ผมจะกลับไปสะสางทุกอย่างแล้วจะกลับมาขอคุณแต่งงาน บุพเพแห่งรักแท้1 ปีผ่านไป บัวชมพูยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่หมู่บ้านของเธอ เธอไม่ได้รอใครด้วยความทุกข์ แต่เธอปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม เธอเชื่อว่าถ้าบุญของเธอและกวินยังต่อกันอยู่ วันหนึ่งเขาจะกลับมา และแล้ววันหนึ่งกวินก็กลับมา เขามายืนอยู่หน้าวัดในชุดขาว สายตาของเขายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความมั่นคง ผมกลับมาแล้วครับและครั้งนี้ ผมกลับมาเพื่ออยู่กับคุณตลอดไป บัวชมพูยิ้ม น้ำตาแห่งความปีติไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องรออีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน กวินและบัวชมพูก็ได้แต่งงานกัน พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายตามหลักธรรมะ ยึดมั่นในความดี และช่วยกันสร้างบุญร่วมกัน เพราะแท้จริงแล้ว ความรักที่มั่นคงที่สุด ไม่ได้เกิดจากกิเลสหรือความหลงไหล แต่เกิดจากหัวใจที่มีศรัทธาต่อกัน และพร้อมเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องร่วมกันตลอดชีวิต